ดูรายการเชื่อมั่นอภิสิทธิ์มาหลายเดือนนะฮะ
ครับ
ก็เริ่มรู้สึกว่าวันนี้เออพิธีกรเข้าท่าดีไม่รู้จะต่อว่าต่อขานอะไรแล้วก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรคุณดอมเหตระกูลนะฮะ
ฮะ
ตินิดเดียวเดี๋ยวช่วงท้ายจะติก็คือทะลึ่งใส่สูทไปจัดรายการ
เลยเข้าฟาร์มวัว
กลางป่ากลางเขานะฮะก็แหมลืมไปเขาคงคิดว่าคุยกับนายกรัฐมนตรีก็ไม่ว่ากันอ่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อเช้านี้รายการเชื่อมั่นอภิสิทธิ์เราก็เลยต้องจัดรายการรู้ทันอภิสิทธิ์คิดทันกัน
อ๋อ ครับ ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมก็รับฟังทางวิทยุชุมชนได้ด้วยนะครับแล้วก็ออกอากาศซ้ำอีกครั้งในช่วงเช้าวันจันทร์
อ่า
อ่ะเชิญก่อนคุณจุติพงศ์
ตอนนี้ผมก็เลยต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะ
ครับผม
ที่เอารายการของเราเนี่ยไปขึ้น YouTube ด้วยแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆ
นะฮะ อืม
ที่ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
ครับ
ในเรื่องนี้เรื่องของการแจกที่ดิน
ฮะ
นะฮะการเอาที่ดินมาแจกประชาชนก็คือนายกรัฐมนตรีพยายามจะพูดว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ครับ อืม
เป็นที่ราชพัสดุ
ที่ของธนารักษ์ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือว่าธนารักษ์ใช่ไหมก็คือว่า ในอดีตเนี่ยเป็นเรื่องของ โรงงานอุตสาหกรรม
อืม
เนี่ยทำให้น้ำเนี่ยมันเปลี่ยนสภาพดินมันเปลี่ยนสภาพทำให้การปลูกส้ม
อืม
ส้มรังสิตจำได้นะฮะ
โอตะกอนดัง
เอาแต่ก่อนดังเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
อันนี้ส้มมาอยู่เชียงใหม่เลยนู่น
นะฮะ อ่าปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ย ท่านนายกพยายามจะพูดถึงเรื่องของที่ดินตรงเนี้ย
อืม
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ
อ่าแต่ว่า ต้องยอมรับนะ
ฮะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยอ่อนสามเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างครับ
เท่าที่ผมจับ หนึ่งก็คือเรื่องการเกษตรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะ
เหรอ
ฮะเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของ ปศุสัตว์
ครับ
ปศุสัตว์นี่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังช่วงหลัง
ฮะ
แล้วเรื่องที่สามเป็นเรื่องหัตถกรรม เรื่องโอท็อปนี่ใบ้เลยนะ
ก็เสียฟอร์มมาตั้งสองรายการแล้วอ่ะครั้งหนึ่งผมจำได้เชื่อมั่นอภิสิทธิ์ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมรายการแล้วนะ
อ่า ก็ก็ อ่าฮะ
จริงๆแล้วผมเราเลิกจัดรายการดีไหม
<laughs> ทำไม
ไม่รู้ผมว่าผมจัดรายการแล้วผมก็เหมือนเราไปแนะนำเออไม่ใช่
ทำให้เขาดังใช่ป่ะทำให้เขาดัง
คือทำให้เขาหาจุดบอดของเขาอ่ะมาแก้ไขปรับปรุงตลอดนะ
อ่า แต่แต่เราก็
เช่นเอาไอ้เง็กมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาก็เอาเออผมก็จะเรียกเง็กไอ้น้องน้าเน็กอะไรเนี่ยนะฮะ
เน็กเน็กเน็ก เออ
เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนแล้วนะเขาก็เปลี่ยนวิธีการจัดฉากวิธีการสร้างภาพเขาก็เออพัฒนาขึ้นนะ
อ่า อ่า
สาธิตวงศ์หลงเตยเขาเริ่มพัฒนาแล้ว
อ่า
อ่าอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนนะ
อ่าเรามีเรื่องของพูดถึงเรื่องที่ดินธนารักษ์ด้วย
นะ อ่ะเชิญฟังเสียงก่อนครับ
รัฐบาลได้ดำเนินการในเรื่องของการรวบรวมที่ที่ไม่ได้ใช้นะครับที่เป็นที่ของกรมธนารักษ์ของส่วนราชการต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะมาจัดสรรให้เกษตรกรนะครับเป้าหมายก็คือหนึ่งล้านไร่นะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้เดินหน้าในการที่จะรวบรวมที่ต่างๆจากกระทรวงทบวงกรมนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในเรื่องนี้คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณหมอพุทธิชัยก็ได้ไปรวบรวมที่ได้จากหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ได้มีการจัดทำสัญญาเช่า ก็คือมีการรวบรวมที่เสร็จเนี่ยก็จะมีการมาประเมินนะครับว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเหมาะสมในเรื่องของการเพาะปลูกอะไรแล้วจากนั้นก็มีการจัดทำบัญชีซึ่งจะต้องเป็นเกษตรกรรายย่อยเป็นเกษตรกรที่ทำการเกษตรด้วยตนเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปหลายจังหวัดแล้วก่อนหน้านี้นะครับเช่นที่ชัยภูมินะครับเช่นที่เพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเดินทางไป
อ่ะเอาละไม่เอาละ โอเคก็ อ่ะชัดเจนเนี่ยคุณจุติพงษ์ลองวิเคราะห์หน่อยครับ
คือถ้าถ้าจำได้นะฮะ
จำได้ครับ
สี่ <laughs> ที่เราขึ้นประเด็นนี้คือสปก
โหดังจะตายยุบสภาคุณชวน
คือเรื่องของที่ดินเนี่ย
ฮะ
กับของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม
เหมือนเป็นของแสลงกัน
ครับ
งูเห่ากับเชือกกล้วย นะฮะเพราะว่า
งูเห่าเจอเชือกกล้วยปุ๊บมันจะง่อย
ไม่ใช่งูเห่าฮะขอโทษทีงูเหลือม
งูเหลือม
<laughs> ขอไปคือเรื่องของเรื่องคือว่าเหมือนของแสลงกัน
ครับ
คือไม่ค่อยถูกกันแต่เรื่องการจัดสรรที่ดินของเอ่อกรมธนารักษ์เนี่ย
อืม
คือมันต้องมีศิลปะหน่อยนะ คือถ้า
ทำไงฮะ
คือถ้าจัดไม่ดีเนี่ยทุกวันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะฮะ
อืม
ในเมืองเนี่ยค่าเช่าก็เก็บลำบาก
อืม
นะฮะจะไล่ที่กันทีก็ต้องมีการเผากันทิ้ง
เออ
ผมมีประเด็นเรื่องของที่ดินปทุมธานีอยู่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านผู้ชมได้ชมข่าวการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปแล้วมันมีการจับระเบิดปิงปอง นึกออกใช่ไหมฮะ
อ๋อเอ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 อ
ที่ปทุมธานีเนี่ยบอกใกล้สถานที่ที่นายกรัฐมนตรีไป เกี่ยวข้าว นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้าวถือว่าถูกต้องนะฮะ
มีคนเป่านกหวีดไหม
<laughs> ไม่มีฮะ
ไม่มีนะโอเค
ก็คือไปจับระเบิดปิงปองได้สี่สิบลูกผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะปกติระเบิดปิงปองเนี่ย คนที่บอกว่าถ้าเป็นเสื้อแดงแล้วต้องไปไล่นายกรัฐมนตรีเนี่ยผมไม่เคยพบเคยเห็นนะว่าต้องพกระเบิดปิงปองสรุปสุดท้ายไปตรวจสอบมาปรากฏว่าเป็นพลุฮะ
อืม
เป็นพลุที่เขาใช้หนังสติ๊กเนี่ย
อืม
เวลานกมากินข้าว
อืม
ตอนนี้ข้าวตั้งท้องใช่ไหมฮะข้าวตั้งท้องที่นายกรัฐมนตรีไปเกี่ยวนะ
อ๋อ คือ ยิงไปปุ้งแล้วมันจะเป็นระเบิดตุ้งนกมันก็จะหนี
ปุ้งนกนกก็จะกระจายนี่
ผมได้ยินบ่อย
อ่ะ ไปตกลงว่าไปจับเขาแล้วออกข่าวมาสื่อมวลชนก็จับพลัดจับผลูบอกว่าเป็นระเบิดปิงปอง
ผมได้ยินบ่อย คืออย่าได้โง่กันได้ไหม
<laughs> ผม
คือจริงๆ
ผมผมฟังแล้วแม่ขำกลิ้งเลยนะ
โอ้โหอย่างเช่นจับแพร่คลิปอย่างเงี้ยข่าวดัง
ครับ ครับ
โอ้โหจับอาชญากรระดับประเทศบ้างเหอะ
ครับ
อย่างเงี้ยจับระเบิดไอ้ผมไม่เรียกระเบิดอะไอ้พลุที่อย่างที่บอกเนี่ยนกเวลาหน้าข้าวเนี่ย
อ่ะ ใส่ ครับ
มันมีสองอย่างคือเอาหุ่นไล่กาหน้าอภิสิทธิ์
ครับ
แต่ว่าพอเอาไปวางแล้วนกมันไม่ไป
นกไม่ลงพิ้วไปนี่ฮะ
มันไม่ไป
คือนกบินไป
นกมันก็ตอมหลังตอมไหลชาวบ้านเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่ระแวก
อ่า
ใกล้เคียงเนี่ยผมเคยกับตัวเอง
ครับ อ่า
คือผมเนี่ยไปธุระบ้านเพื่อนแล้วมันก็ได้ยินเสียงเหมือนปุ้งปุ้งผมก็ถามเฮ้ยแถวบ้านขอโทษนะครับแถวบ้านมึงมีสนามยิงปืนด้วยเหรอเขาบอกอ๋อไม่มีหรอกชาวบ้านเขาก็จุดประทัดไล่นก
อ่า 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 เออ นี่แหละครับไอ้ตัวนี้แหละครับเขาใส่ในหนังสติ๊กแล้วก็จุดแล้วก็ยิงแล้วก็
เออ เออ
ปั้ง
เออนกมันก็
ปั้งนกก็ไป
หายไป
ฮะ
เออ
อันนี้ก็บอกว่าเป็นระเบิดปิงปองนี่คือความกลัวในวันที่ไปเปิดเรียกว่าไปเปิดงานก็แล้วกัน เนี่ยถ้าผมเป็นนะฮะเป็น เจ้ากอแก้วเนี่ยยังอยู่นะโกรธคุณอภิสิทธิ์แน่นอน
ทำไมฮะเดี๋ยวนี้แย่งเปิดงาน
โอ้ยังเปิดงานตัดริบบิ้นเช็ดเลย
คือประเด็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเอาที่ดินของราชการไม่ว่าจะเป็นกรมธนารักษ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไปแจกประชาชนเนี่ยถ้าเกิดทำถูกต้องก็ดีไปนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์เคยทำสี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นและท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับสิ่งที่เขากำลังทำนั้นมันก็คือทรัพย์สินของแผ่นดินนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็แจกไปให้ประชาชน
อืม
วิธีการง่ายๆ
อืม
กู้แจก
ครับ
กู้แล้วก็แจก
ครับ ครับ
อันนี้คือวิธีการนะฮะอ้าวอีกเรื่องหนึ่ง ผมไม่ค่อยได้ยินเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงเรื่องของการสมานฉันท์นะครับทุกวันนี้ผ่านมาแล้วเก้าเดือนก็ยังปล่อยให้ประชาชนนั้นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเข้ามาในแทนที่จะช่วยกันแต่พยายามจะห้ำหั่นให้เกิดสงครามกลางเมืองหรือไม่อย่างไร
อืม ครับ
สื่อมวลชนพูดเสมอๆว่าพรรคร่วมรัฐบาลพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หกเจ็ด มาตราก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเรื่องของการสมานฉันท์นั้นดูมันง่วงเหลือเกินมันเงียบเหลือเกิน
ฮะ ครับ
อะไรเกิดขึ้นก็ยังมีคนเสื้อแดงเดี๋ยวมีคนเสื้อเหลืองเดี๋ยวมีคนเสื้อน้ำเงินประชาธิปัตย์นั่งยิ้ม
อ่าอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายปลองดอง
ครับ
หรือกฎหมายที่เรียกกันว่าสมานฉันท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อืม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะน่าจะดันได้แล้วนะ
ครับ
อย่ามาเตะถ่วงดีกว่า
อืม
พรรคประชาธิปัตย์จริงๆทำได้นานแล้วเรื่องนี้เพราะ
และอะไรรู้ไหมครับที่ผมกำลังจะบอกที่นายกจัดรายการเมื่อเช้าเนี่ยคือโดนด่ามาเยอะไง
ครับ อ่า
คือพอไปทำโพลกันมาเนี่ยประชาธิปัตย์เขาก็ทำโพลบ่อยนะ
อ่า
ก็โพลส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ออกมาสื่อมวลชนเนี่ยบางทีพรรคการเมืองเขาก็ทำกันเอง
ครับ
ก็ไปพูดบอกว่าเฮ้ยดูเหมือนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตจากสังคมว่าไม่ชอบความปลองดอง
อ่า
ชอบให้มันตบตบตีตีให้มันทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ่าผมก็ยังยืนอยู่ได้
เออ
นึกออกใช่ไหมฮะ
ลอยตัว
อ่า
ก็เลยกลายเป็นประเด็นครับว่าอภิสิทธิ์ชักเริ่มอืม
อยู่ไม่ได้ฮะ
เออว่ะ
เพราะว่าภูมิใจไทยเองเนี่ย
ลืมเลย เออ
ก็ไม่ยอมนะเรื่องนี้เพราะภูมิใจไทยเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำหรับเขาเหมือนกัน
ครับ ฮะ
หลายพรรคแก้นะยกเว้นพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
ที่เขาบอกว่ายังแหมพยายามเล่นบอลอ่ะ
แต่เดี๋ยวลองดูนะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงอภิสิทธิ์ดูนะครับว่าเขาพูดว่าอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อว่าไอ้เรื่องสมานฉันท์นั้น
ครับ
เกิดมาเก้าเดือนแล้วเนี่ยนะฮะเกิดคือเป็นนายกรัฐมนตรีมาเก้าเดือนเนี่ยทำอะไรอยู่อ่ะเชิญฟังดูก่อนครับ
อ่า
ของการเมืองนั้นเนี่ยครับหลังจากที่คณะกรรมการของสภานะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการที่เข้ามาดูในเรื่องของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ได้ทำรายงานเสนอต่อท่านประธานรัฐสภาเนี่ยท่านก็ปรารภกับผมเอาไว้ครับว่ารัฐสภาเนี่ยยังไม่มีโอกาสนะครับคือสมาชิกเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็น ในเรื่องนี้คือตัวรายงานของคณะกรรมการเลยนะฮะซึ่งมีข้อเสนอในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและก็การแก้ไขกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ เนื่องจากสมัยประชุมสมัยปัจจุบันเนี่ยครับเป็นสมัยประชุมที่เขาเรียกว่านิติบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะกำหนดให้พิจารณาได้เพียงบางเรื่องเท่านั้นนะฮะเช่นเรื่องของกฎหมายแล้วก็จะมีกระทู้ถามเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องพิจารณา ดังนั้นเนี่ยผมจะขอปรึกษาคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ เพื่อที่จะมีมติ นะครับขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรายงานของคณะกรรมการสมานฉันท์และในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็จะเป็นเวทีที่เพื่อนสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้าน
อ่ะโอเค
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา
เอาละครับ
อ่ะ
ก็ฟังดูเหมือนจะดีนะฮะเหมือนว่านายกอภิสิทธิ์เนี่ยพยายามจะบอกสังคมว่าเฮ้ยฉันก็ทำนะแต่เอาเข้าจริงเก้าเดือนที่ผ่านมาไม่ว่าตอนที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้านเนี่ยท่านผู้ชมคงจะจำได้นะครับขอนายกมาตราเจ็ดขอนายกพระราชทานบ้างละ
ครับ ฮะ ครับ
ด่าฝ่ายรัฐบาลตอนสมัยคุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีบ้างละบอกว่าโอ้ยถ้าเกิดผมเป็นรัฐบาลนะใครมาขับไล่ผมแค่พันคนหมื่นคนผมก็ลาออกแล้วล่ะ
ครับ
คือทุกอย่างมันกลืนน้ำลายตัวเองไปเยอะ
ครับไม่ใช่ไล่อย่างเดียวนะ
นะฮะ
บางจังหวัดโดนไข่ก็ไม่ไป